สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุขุสุคนจ้า มาจ้ะคลิปนี้เฮามาดอง ดองผักกาดเขียวปีแบบเป็นหัวเลยจ้าเนี่ย แม่พรได้ผักกาดเขียวปีมาจากตลาดแบบอย่างงามเลยจ้ะ ก็ได้คัดเอาใบที่ ที่แก่แล้วจ้ะแล้วก็ใบเหลืองออกแล้วจ้ะแบบนี้ ต่อจากนั้นแม่พรก็สินำไปล้างจ้า ที่เฮาเด็ดใบแก่ ใบที่เหลืองออกเราก็มาล้างน้ำจ้ะล้างให้สะอาดจ้ะ เพราะว่าเฮ็ดกินเองเนาะจ้ะล้างออกทุกซอกทุกมุมบริเวณนี้ล้างจักสองสามน้ำหมดได้จ้ะ ตามขอบใบนี่จ้ะข้างในเนี่ยต้องล้างให้สะอาด ล้างจักสามสามรอบเนาะจ้ะ ให้สะอาดจ้ะ สิมี พวกดินพวกหยังจ้ะข้างในด้านในนะจ้ะ แล้วก็ล้างอีกรอบหนึ่งจ้ะ อีกรอบหนึ่งอีกน้ำหนึ่งจ้ะเพื่อนๆล้างให้สะอาด เพราะว่ารอบแรกแม่พรก็เอาดินออกจาก ขอบใบ นี่จ้ะบ่มีแล้วจ้ะ ขอบใบเนาะขอบก้านใบจ้ะ ล้างเสร็จนะไปวางใส่กระมังที่มีรูนะจ้ะ เพื่อให้สะเด็ดน้ำจ้ะ สะอาดดีจ้ะ ต้องเฮ็ดให้สะอาดจ้ะอาหารที่ที่เฮาไว้เฮ็ดไว้กินเองจ้ะปลอดสาร จ้ะดองผักกาด เขียวปีแบบเป็นหัวเลยจ้ะ แม่พรก็ล้างไปเรื่อยๆจนกว่าสิแล้วเนาะจ้ะ ล้างเสร็จแล้วจ้ะแม่พรก็เอามาผักไว้จ้ะให้สะเด็ดน้ำจ้ะ เฮาก็ใส่ไว้ในกระมังที่มีรูเนาะจ้ะ จ้ะ ให้น้ำให้สะเด็ดน้ำก่อนจ้ะ เรียงผักเสร็จแล้วจ้ะ นำมาตากแดดจ้ะตากแดดประมาณ สามสิบนาทีเนาะจ้ะแล้วก็มากลับกลับด้านจ้ะ ให้ใบผักเฮายุบโตจ้ะ ตากแดดได้ที่เนาะจ้ะผักเฮาก็ เหี่ยวลง อีกด้านหนึ่งแล้วนะจ้ะแล้วก็มากลับกลับอีกด้านจ้ะเนี่ยกลับอีกด้านที่ยังบดตากนะจ้ะ จ้ะ ผักก็สิอ่อนโตแล้วจ้ะ กลับอีกด้านหนึ่งลงจ้ะ ก็ ตากไว้ตากแดดไว้ประมาณสามสิบนาทีเนาะจ้ะเราจึงนำไปดองจ้ะ เกลือละลายดีแล้วจ้า จากนั้นแม่พรสิได้นำผักไปเลี้ยงไว้ในโหลจ้ะ แล้วก็จังดองเกลือไว้คืนหนึ่งจ้า นำผักมาเลี้ยงใส่โหลจ้า กดให้แน่นจ้ะ กดผักเลี้ยงผักให้แน่นจ้ะ จ้าจัดผักเรียงใส่โหลเรียบร้อยแล้วจ้ะ จ้ะ จากนั้นแม่พรสิได้เติมน้ำเกลือจ้ะ เติมน้ำเกลือที่แม่พรละลายเตรียมไว้จ้ะลงไปจ้ะ ให้ท่วมผักเลยจ้า จ้ะ ให้ท่วมผักเลยจ้ะ ท่วมผักพอดีเลยจ้ะพอดีโหลเลยพอดีจะ พอดีเลยจ้ะบ่ต้องกดบ่ต้องหาอย่างมาทับก็ได้จ้ะเพราะว่า พอดีแล้วจ้ะน้ำพอดีเลยจ้ะผักก็ เอาตากเอาพึ่งแดดหยุบโตเนาะขึ้นก็ นี่จ้ะ เรียบร้อยแล้ว ผักดองเกลือแม่พรสิดองทิ่มไว้คืนหนึ่งจ้ะ แม่พรจังสินำออกมาแล้วจังมาดอง ดองผักกาดเขียวปีอีกเทื่อหนึ่งจ้ะเปิดฝาออกกลิ่นหอม ชุยมาใส่จมูกจ้ะเพื่อนๆ กลิ่นหอมผักกาด จ้ะ ดองสองมื้อสองคืนจ้ะ เพราะแม่พรย่านอัน เกลือเข้าไปบ่ถึง นี่จ้ะนี่ สีเหลืองน่ากินหลาย จ้ะเพื่อนๆ หอมจ้ะ กลิ่นหอมกลิ่นเปรี้ยวๆหอมๆจ้ะ จานพอเสียออกมาให้หมดจ้ะ นี่จ้ะเพื่อนๆผักกาด กลิ่นหอมหอม สีเหลืองน่ากินขนาดเลยจ้ะเพื่อนๆจ้ะเพื่อนจากนั้นพอเสียมาใส่ขวดจ้ะ ใส่ขวดไว้จ้ะ ผักกาดดองแม่พรจ้าแม่พรดองน้ำเกลือผ่านไปแล้วสองคืนจ้ะ จ้ะแม่พรดองสองคืนเด้อจ้ะน้ำเกลือเพราะว่าแม่พรอยากให้น้ำเกลือเข้าไปให้ทั่วเลยจ้ะใน ในผักเนาะ ในผักเฮานี่จ้ะจ้ะแม่พรดองสองคืนจ้าดองน้ำเกลือสองคืนจากนั้นแม่พรสินำออกมา ใส่กระมังไว้จ้ะเพราะแม่พรสิเตรียมดองเลยจ้ะ นี่จ้ะพรสิใส่น้ำตาลปี๊บจ้ะ น้ำตาลปี๊บสองขีดจ้า กับน้ำซาวเข่าจ้ะ พรสิเทลงไปละลายซะก่อนจ้ะ ละลายน้ำตาล น้ำตาลให้ละลายก่อนจ้ะแล้วแม่พรก็สินำไปดอง นำไปดองไอ้ผักกาดเขียวปีเฮาจ้ะ จ้ะน้ำตาลแม่พรละลายแล้วจ้ะ จากนั้นแม่พรก็สิ นำผักกาด ออกมาวางใส่กระมังจ้ะ เตรียมดองจ้ะ กาดดองที่แม่พรดองผ่านไปแล้วเจ็ดมื้อจ้ะ หน้าตาสีสัน น่ากินมากเลยจ้ะ ดองเจ็ดมื้อนี่นี่จ้ะเพื่อน กาดปีเขียวปีจ้ะ เจ็ดมื้อผ่านไปจ้ะเปิดฝาเบิ่งด้วยจ้ะเพื่อน อืมกลิ่น กลิ่นหอมผักกาดจ้ะกาดดอง สีผักกาดดองสีเหลือง อย่างงามจ้ะจ้ะ สวยขนาดเลยสี กลิ่นหอมใส่จมูกจ้ะ จ้ะเพื่อน กาดที่ดองไว้ กาดดองดองแบบหัวนะจ๊ะ กาดเขียวปีดองแบบหัวดองใส่ น้ำเซาเข่า ใส่น้ำตาลเพราะใส่น้ำตาลปี๊บเด้อจ้ะเนี่ย จ้ะ เจ็ดมือพอดีกินจ้ะเพื่อน เอามาออกมาเห็ดกับข้าวได้เลยจ้ะ ผัดใส่ไข่ ต้มใส่กระดูกหมูจ้ะ ต้มใส่มะระก็ได้ ผัดจ้ะ ต้มจับฉ่ายกิน กินเป็นกับแกล้ม เป็นผักกินกับ ป่นกับแจ่วจ้ะ ตำใส่ มะละกอก็ได้เลยจ้ะเพื่อนๆเนี่ย กลิ่นหอมขนาดเลยจ้ะ กาดน้ำก็จะได้สีเหลืองทอง น่ากินมากเลยจ้ะเพื่อนๆ จ้ะผักกาดเขียวปีแม่พร เพื่อนกรอบๆเลยเนี่ยกินก่อนเนี่ย รสชาติก็ออกเปรี้ยวๆ เปรี้ยวหวานจ้ะเนี่ย ต้มใส่กระดูกหมูนะจ้ะ ต้มจืด สีแบบนี้ไม่ได้ใส่สีผสมอาหารเด้อจ้ะ ใส่แบบธรรมชาติจาก น้ำซาวข้าวเกลือแล้วก็ น้ำตาลจ้ะแม่พรใส่น้ำตาลปี๊บเด้อจ้ะนี่ แบบยังงามเลยจ้ะสวย สวยขนาดเลยจ้ะจ้ะ